สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านที่อยู่ใกล้แยกหลุยหรือว่าแยก สันต้นเปานะครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ถนน121ถนน4เลนนะครับเป็นบ้านที่มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ2ที่จอดรถแล้วก็ต่อเติมก็มีต่อเติมโรงรถต่อเติมด้านหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ พื้นที่106ตารางวาครับท่านผู้ชมครับก็ฝากท่านผู้ชมพิจารณาบ้านหลังนี้นะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำมีโซฟามีม่านมีต้นไม้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะบรรยายอยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับจะพาเดินดูรอบๆแล้วครับ สะดวกสบายมากนะครับอยู่ใกล้ถนน4เลน121อยู่ใกล้แยกต้นเปาตรงนี้นะครับ นิดเดียวครับอยู่สันกำแพงครับบ้านอยู่เชียงใหม่สันกำแพง2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้แหละครับ ครับบ้านหลังนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ2ที่จอดรถนะครับพื้นที่ก็106ตารางวาครับ ไม่มีค่าส่วนกลางนะครับเป็นบ้านที่อยู่นอกโครงการสะดวกสบายกับถนน121นะครับถนน4เลนที่อยู่ แยกหลุยนะครับท่านผู้ชมนี่คือสภาพแวดล้อมรอบๆตัวบ้านนะครับ ก็ จะมี ความเจริญเข้ามานะครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวครับท่านผู้ชมครับเข้ามานิดเดียวครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูตัวบ้านเลยนะครับ นี่ครับโรงรถครับ จอดได้2คัน นะครับ จอดได้ตรงนี้เลยครับ ดูตัวบ้านนะครับ นี่คือตัวบ้านครับเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆบ้านนะครับ มาหน้าบ้านก็จะมี การต่อเติมนะครับมีต้นไม้นะครับ มีต่อเติมตรงนี้ครับข้างหน้า แล้วปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นแล้ว ตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นที่นั่งพักผ่อนได้เลยนะครับ มีมานั่งมีโต๊ะให้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเดินดูรอบบ้านไปหลังบ้านเลยนะครับผมจะพาดูเลยเดี๋ยวค่อยดูตัวบ้านครับ เข้ามาก็จะมี ท่อซีเมนต์นะครับสำหรับ ที่จะปลูกท่านที่อยากจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกมะนาวก็ได้นะครับมีมะนาวหลายต้นเลยนะครับไปตรงนี้ ครับมี จานดาวเทียม ของทรูนะครับให้ เรียบร้อยครับมีกี่ท่อเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ท่อนะครับต้นมะนาว เยอะเลยตรงนี้แล้วด้านโน้นก็จะเป็นถังน้ำนะครับ มีถังน้ำนี่คือรอบบ้านครับท่านผู้ชม มีถังน้ำให้นะครับ อ้าวลุยไปตรงนี้เลยนะครับ ถังน้ำ แล้วก็มีการต่อเติมด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้ เป็นที่ซักผ้าทำกับข้าวด้วยก็ได้อยู่ใกล้ห้องครัวเลยครับตรงนี้ ต่อเติมให้แล้วนะครับ ตัวผมเล็กผมไปได้ไหมเนี่ย อู้ได้จริงๆด้วย นี่มีเครื่องกรองน้ำครับพี่เขาทำเครื่องกรองน้ำให้เลย บ้านอยู่ที่สันกลางนะครับ แยกสันกลางแยกหลุยประมาณแยกหลุยนะครับ มาเลยแล้วก็มีต้นปาล์ม เป็นอินทผลัมนะครับแต่เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่มีฝรั่งให้ต้นฝรั่งนะครับนี่บริเวณด้านหลังบ้านนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินมา มีท่ออีกประมาณ3ท่อมีต้นไผ่ แล้วก็มีต้นจำปาดะครับ ท่านผู้ชมครับบ้านหลังนี้นะครับมีที่ดินที่เติมไปข้างหลังนะครับ คือมีที่ดินเพิ่มไปข้างหลังก็ หลายตารางวาทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะปลูกเดี๋ยวปลูกพืชผักนะครับดูนะครับเจ้าของบ้านปลูกกล้วยไว้ มีกำแพงนะครับมีช่องทางเข้าตรงนี้ครับ ข้างหลังเลยนี่แหละครับ เทศบาลให้ทำประโยชน์ได้เลยครับ เนี่ยครับ ที่เติมขึ้นมา ดูครับ นี่คือที่ที่ เพิ่มเข้ามาหรือมันงอกเพิ่มเข้ามานะครับก็ใครซื้อบ้านหลังนี้ก็แถมตรงนี้ให้ไปเลยครับก็เกือบ100 ตารางวาเหมือนกัน นู่นนะครับ นู่นนะครับอยู่ตรง รั้วมีรั้วลวดหนามกั้นนะครับนี่รั้วลวดหนามไปถึงนู่นเลยตามกำแพงนี่เลยท่านผู้ชมตามกำแพงผมคงเข้าไปถ่ายทำไม่ได้นะครับ มันเป็นตลิ่งเข้าไป นี่คือที่เพิ่มที่งอก ก็ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำนะครับเป็นลำน้ำเลย ทำพืชผักสวนครัวถ้ามีน้ำมาก็ทำเป็นที่พักผ่อนทำศาลาตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นที่งอกเพิ่มครับทำประโยชน์ได้เลยครับ ใครที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปนะครับ นี่ครับมีช่องเข้าแบบนี้ครับ ครับ มองจากข้างหน้าไปก็ ข้างหลังไปข้างหน้าก็เนี่ยครับ มีต้นปาล์มมีต้นจำปาดะ มีกองเชียร์พี่เขาไม่เชียร์ด้วย <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับ ต้นจำปาดะ นะครับ เนี่ยก็มีต้นไม้ ท่านผู้ชมดูนะครับนี่มีต้น 2-3 ต้นอันนี้ต้นอะไรเนี่ย แล้วก็มองไปหน้าบ้านก็โรงรถนะครับท่านผู้ชมมีต้นปาล์มตรงนี้3ต้น แล้วก็โรงรถท่านผู้ชมดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้กว้างขวางทีเดียวท่านผู้ชมสามารถทำอะไรได้อีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่กล้องให้ดูนะครับ นี่เป็นบ้านชั้นเดียวครับ ขายที่ราคา 4,200,000 บาทครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับดู ท่านผู้ชมดูพื้นที่นะครับ สามารถมาทำอะไรด้านหลังเป็นลานกว้างๆปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้เลยนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ลานตรงนี้ ด้านหน้า เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูภายในตัวบ้านนะครับมีโซฟา2ชุดมีม่านมีที่นอน มีอยู่ห้องน้ำ2ห้องนะครับห้องหนึ่งก็อยู่ในห้องนอนครับ ถ้ามองไปที่ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวบ้านนะครับ มองมาตัวบ้านทีนี้จะพาเข้าตัวบ้านเลยครับ ลงรถนะครับ มีแอร์นะครับมีแอร์ให้ ก็มีแอร์ให้ทุกห้องนะครับท่านผู้ชมผมจะพาไปหน้าบ้านแล้ว ข้างในครับ นี่พี่รัตนาเจ้าของบ้านครับ ครับคุณพี่
ก็บอกว่านี่คุณนายแนะนำ
<laughs> ก็ภายในตัวบ้านนะครับ แล้วก็คุณพี่ ผู้ชาย เจ้าของบ้านนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้เป็นมีผ้าม่านเรียบร้อยนะครับ แล้วก็โซฟาห้องรับแขกมีอยู่2ชุดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ชุด1ชุด2ให้หมดเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดให้หมดเลย ชั้นวางทีวีมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีแอร์นะครับห้องนี้ก็มีแอร์แล้วก็ห้องนอน ทั้ง2ห้องมีแอร์พร้อม3ห้องนะครับแอร์3ห้อง ครับ ถ้ามองจากมุมนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนห้องครัวเป็นห้องครัวนะครับเป็นที่ทานข้าวมีโต๊ะทานข้าว6ที่นั่งให้แล้วก็ห้องครัวก็มีเคาน์เตอร์มี hood นะครับมีตู้เย็น นะครับเดี๋ยวดูห้องนอนก่อนนะครับท่านผู้ชม ห้องนอนห้องแรกเข้ามานะครับ นี่นะครับมี ที่นอน2ที่นะครับบนล่างนะครับ แล้วก็ ผ้าม่านนะครับผ้าม่านแบบพับ แอร์พร้อมนะครับ มีแอร์แล้วก็มีห้องน้ำในตัวแล้วตรงนี้ก็ทำ built-in แบบเป็น ปูนนะครับติดเลยนะครับตรงนี้มี ปูนเปลือยนะครับแล้วก็นี่แอร์ครับท่านผู้ชมแอร์ห้องนี้นะครับ ดูห้องน้ำ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าห้องน้ำเป็นการปูกระเบื้องที่เป็นสีทึบมันเลยยากหน่อยนะครับวิดีโอจะยากเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับ ดูห้องน้ำนะครับท่านผู้ชมครับห้องน้ำจะเป็นสีออก กระเบื้องเป็นสีเทานะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องปรับวิดีโอใหม่นะครับตรงนี้นี่ครับห้องน้ำครับ ราวแขวนผ้าตรงนี้นะครับ ช่องอาบน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วก็มี โถส้วมครับแล้วก็อ่างล้างมือตรงนี้นะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม ไปดูข้างในนิดนึง นี่ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมท่านผู้ชมครับดูนะครับบ้านก็ทำอะไรไว้เยอะทีเดียวนะครับ ตอนนี้เจ้าของก็มาเชียร์ผมทั้งสองท่านเลยนะครับ นี่คือห้องนอนห้องที่หนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ครับจากห้องรับแขกก็จะไปดูห้องนอนห้องที่สองนะครับ นี่คือห้องนอนห้องที่สอง นะครับ ห้องนอนห้องที่สองก็มีเตียงที่นอนนะครับแล้วก็มีเก้าอี้นอนยาวๆโซฟานอนด้วยนะครับ แล้วก็มี built-in ดูด้านบนนะครับ แอร์พร้อมครับท่านผู้ชมครับผ้าม่านพร้อมแอร์พร้อม ที่นอนเตียง นะครับแล้วก็ปูกระเบื้องด้วยสีเทาๆนะครับท่านผู้ชม แล้วดูนี่แอร์นะครับ มีแอร์มีผ้าม่าน มีเตียงนอนมี เก้าอี้โซฟานอนอีกนะครับนอนได้3คนกันนะครับ แล้วก็มี built-in ที่เป็นปูนเปลือยเป็นปูนนะครับ ทำไว้เลยนะครับเหมือนตู้เสื้อผ้าประมาณนั้นนะครับแขวนเสื้อผ้าได้เลยถ้ามาดูมุมนี้เข้ามาก็ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ เฟอร์นิเจอร์ที่ท่านเห็นทุกอันตามวิดีโอนะครับเจ้าของให้หมดเลยครับ 4,200,000 โอนคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่แยกหลุยแยก สันต้นเปาถนน121นะครับข้างหน้าบ้านนี้ก็จะเป็น ถนน121อยู่ที่สันกำแพงเชียงใหม่นะครับ ดูวิดีโอตรงนี้นี่ต่อไปเราดูห้องครัวเลยท่านผู้ชม มีผ้าม่านนะครับ โต๊ะนี้ให้เลยนะครับโต๊ะอาหารชนิด6ที่นั่งครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำกลางอยู่ตรงนี้ พื้นเป็นปูนเปลือยส่วนหนึ่งก็เป็นการปูกระเบื้องนี่ดูห้องครัวครับ ห้องครัวตู้เย็นก็ให้หมดเลยนะครับ มีเคาน์เตอร์มี hood นะครับแล้วก็มีชั้นลอยด้านนี้ครับ แล้วก็ทำ built-in ที่เป็นปูนเข้าไปด้วยนะครับ นี่ห้องครัวนะครับ ติดห้องครัวนะครับก็จะเป็นห้องต่อเติมมาด้านนอกอีกนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ใกล้กับ ถังน้ำนะครับ นี่ต่อเติมมานะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทำเป็นห้องครัว เป็นห้องซักล้างตากผ้าได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับตรงนี้เลยนะครับ ออกจากตรงนี้ก็จะเป็น ด้านนอกที่ผม พาท่านผู้ชม ในช่วงแรกนะครับ ก็ดูรายละเอียดตามนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับนี่คือด้านนอก กว้างทีเดียวนะครับ106 ตารางวาครับ4,200,000 บาทโอนคนละครึ่งครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1มีโถงรับแขกและก็มีครัว นะครับ ห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ต่อเติมก็มีต่อเติมลงรถต่อเติมด้านหน้าต่อเติมด้านหลัง อยู่ใกล้แยกสันกลางถนน121สันกำแพงเชียงใหม่ครับ ถ้ามองจากครัวนะครับนี่คือครัวมองอีกมุมหนึ่งครับ มีชั้นลอย มีชั้นตรงนี้ให้นะครับทำจากปูนเลยครับ แล้วก็ไปห้องรับแขกครับเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านเห็นให้หมดเลยนะครับ นี่แล้วก็ จะให้ท่านผู้ชมดูห้องน้ำมีตู้เสื้อผ้าสีขาวหนึ่งอันตรงนี้นะครับจะให้ดูห้องน้ำที่เป็นห้อง รวมนะครับ มาดูห้องน้ำรวมนะครับที่อยู่ใกล้กับ ห้องครัวครับอยู่ใกล้ห้องรับแขก ก็จะ มีอ่างล้างมือโถส้วมนะครับเป็นสีเทาครับท่านผู้ชมครับเป็นสีเทา เนี่ยครับ มีที่แขวนเสื้อผ้า ประตูก็เป็นประตูไม้ครับ ปูกระเบื้องเป็นสีเทาๆครับ ไปดูด้านในตรงนี้ มีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ห้องน้ำทั้งสองห้อง ทำสีเหมือนกันก็คือสีเทาแล้วก็มีฝักบัวสวยๆครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นมีทั้งสองห้องน้ำเลยครับ ถ้ามองในมุมนี้นะครับเข้ามา นี่มีชั้นวางสบู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่างล้างมือล้างหน้าครับ มองในมุมนี้นะครับภาพมุมแคบนิดหนึ่งครับกระจกนะครับ กระจกสองหน้า นี่คือบ้าน 4.2 ล้านบาท 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ
ขอบคุณที่ติดตามและโทรมาถามไทย เป็นกำลังใจที่ดีเรื่อยมา คนทำงานมากมายปัญหา จะฟันฝ่าอุปสรรคใหญ่น้อย108 Channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม